เดี๋ยวคลิปนี้มาปักชำมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตัดหัวตัดตูดมันแล้วก็เอามาใส่ดินประมาณนี้ ทิ้งไว้สักประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้ พอต้นมันเริ่มโตแข็งแรงนะครับ มันก็จะเลื้อยไปตามดินอย่างนี้ ผมก็จะนับมาประมาณ 1 2 3 ข้อ นะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้ ปุ๊บเดี๋ยวจะเอาไปชำก่อนนะครับ บางคนก็เอาไปปลูกเลยก็ได้ ผมเอาชัวร์หน่อย เดี๋ยวจะเอาไปชำนะครับ วิธีชำก็ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้เป็นแกลบดำนะ แกลบดำล้วนๆเลยนะครับ ตักใส่ แก้วหรือกระถางก็ได้ แต่ต้องมีที่ระบาย น้ำที่ก้นมันด้วยนะครับ เจาะรูระบายด้วยสำหรับคนที่ใช้แก้ว เทน้ำไปให้แกลบดำชุ่มเลยนะครับ จากนั้นเจาะรูตรงกลาง ปึ๊บ เจาะลึกๆนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ต้น ใช้กิ่งนะครับ กิ่งมันที่เราตัดมาเมื่อกี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ทรายนะครับ ใช้ทรายใส่เข้าไป ปึ๊บ ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้เปียกเลย แล้วก็จัดทรง แล้วก็รอน้ำมันยุบลงไป ปึ๊บ แป๊บนึงครับ โอเค พอน้ำยุบปุ๊บ ต้นมันจะอยู่ทรงอย่างนี้ เราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มลำลายแดดส่องถึงนะครับ แต่อย่าให้แดดโดนเต็มๆ พอทิ้งไว้สัก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่ผม ชำไว้แล้ว มันจะออกรากประมาณสัก2 อาทิตย์รากมันจะขึ้นมา แต่ผมทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งให้รากมัน ชัยอยู่ที่แกบเต็มๆเลย เดี๋ยวแช่น้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูราก แช่น้ำแล้วก็ คว่ำออกมานะครับปึ๊บ <coughs> เห็นไหมรากมันจะ เริ่มทะลุออกมาข้างๆแล้วผมใช้แก้วใสๆนะ แล้วก็มาเจาะรู เราจะได้มองเห็นรากเวลามันเดินออกมาที่ขอบ กระถางขอบแก้วนะครับ แกะเบาๆนะครับรากมันจะ เดี๋ยวรากจะขาด ปึ๊บ พอถึงประมาณนี้เอาไปจุ่มน้ำนะครับเดี๋ยวผมจุ่มน้ำแป๊บหนึ่ง นี่นะครับหลังจากจุ่มน้ำมาแล้วเห็นไหม รากออกเต็มเลยนะครับผม ชำไว้2กิ่งนะ ก็ติดทั้ง2กิ่งเลยนะครับนี่โดยเป็นมันญี่ปุ่น มันเราซื้อตามตลาดมาถ้าซื้อตลาดทั่วไปไม่ได้ในห้างนะโลประมาณ80 บาท นะครับเราก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาไป ลงดินให้มันออก ยอดอย่างนี้นะครับ ใครจะเอายอดไปปลูกเลยก็ได้แต่ผมชำก่อนเพื่อให้รากมันเดินเพื่อเอาชัวร์ว่างั้นเถอะ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางเราก็เอาไปกินนะครับเราไม่ต้อง ปลูกทั้งหัวนะ ประมาณนี้นะครับจากนั้นผมก็จะเอา ลงดินลงตะกร้าก็ได้นะครับ หรือ ลงกระถางก็แล้วแต่ ก็เอาลงไป นี้นะครับปึ๊บเห็นไหมรากมันจะออกเต็มๆเลย ก็กลบ ชึบชึบชึบนะครับแล้วก็ รดน้ำมันสักหน่อย รอไปประมาณ3 เดือน นะครับโดยประมาณก็ มันก็จะออกหัวนะครับหรือถ้าไม่ออกหัว ใบมัน เจริญเติบโตดีเราก็ตัดยอดกินก็ได้นะครับเพราะบางทีผมปลูกมันก็หัวไม่ออกนะคือมันลงไปแล้วใบมันเลื้อยเราไม่ได้ จัดระเบียบใบมันจะโตแต่ใบเราก็กินแค่ยอดก็ได้นะครับไม่ต้องกินหัวก็ได้ นะครับก็ประมาณนี้เนาะไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ